สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้รายการเกมเออีกแล้วนะครับ วันนี้อ้าว เอาละครับคุณเบสได้ไปแล้วฮะ โอเคครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ ฟูเบงอยู่ในด่าน ด่านอะไรวะมาซิดนะฮะ นะครับผมก็มีแขกรับเชิญชื่อน้องเบสของเรานะฮะน้องเบสสุดหล่อนะฮะ ตรงไหนวะ
เละเละ
ขนาดผมพูดเล่นๆมันยาวเลยฮะ ครับผมเจอ มันสารแล้วไม่รู้ธนูไฟนั่นเองนะครับ เราจะ ฆ่ามันก่อนเลยตีมันก่อนครับ แล้วก็ฆ่ามันเรียบร้อยฮะ
ฆ่าดีเคแล้วจะฆ่าดีเค
ดีเคไหนวะ
ดีเคอุ้ยสองคนมา
ดีโอเค
มาล็อกเกอร์ครับ
ฮาลักเกอร์เอามาจากไหนวะฮาลักเกอร์ เป็นหนึ่งธนูไฟมันอยู่ไหนวะ ชิบหาย
นี่ไงธนูไฟ
มึงมาดิกูเตรียมเนี่ยกูเตรียมในป่าอุ้ย ยังไงครับ ไม่โดน
อุ้ย GPI
โดนนัดหนึ่งครับ
แทงเข้าไปน้อง
ไอตัวเนี้ยมันโป
ทำไมต้อง ที่เราเลยโพสร้องมันเนี่ยร้อง
กูเรียกร้องกูเรียกร้องกูเนี่ยร้อง ไปแล้วเว้ย เด็กหัวก็เงี้ยน้อง มีสายเสร็จ เฮ้ยนี่มันทีมกูทีมกูหนึ่งทีมกูสองทีมกูสอง
ผมทีมกับฝั่งนะพี่ทีมกับฝั่ง
มาบางทีมทำไม
ฮะ
ทีม
ทีมเราแบบแคนดี้
ไม่เกรงใจกูเลย30 วิไม่อะไรทันเดี๋ยวเว้ย ไปหนึ่งธนูไฟอยู่ไหนวะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเข้าไปสองตัวแล้วนะฮะผม และน้องเบสของเราก็จะรอแคนดี้อย่างเดียวนะฮะไม่รู้ว่าเป็นอะไรของมันเอ้าใครมาตีนะ เพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเอ๋ยเพื่อนเก่าแต่เราไม่ให้เพื่อนกันแล้วนะฮะ อ้าวเราเปิดไอ้ดอกโอ้โหเบสมาดูเบสมาดูดิ ดูพี่ปะทะใคร
เร็วพี่รีบออกมาเอ้ยรีบ
กี่คนเอ้ย
เร็วพี่แคนดี้มา
ในกี่วิ
8 7 6 5 4 2 21 20 9 8
อันหนึ่ง
7 6
นับเรื่อยๆนับเรื่อยๆ
3 2 1
โอเคครับ
9 8
โอเคครับ หนึ่งแล้วตัดเอามา